ฝันว่าโลกของเรานั้นมีแต่เพื่อนกัน ฝันว่าทุกๆคนนั้นตั้งแต่หัวใจ
และในวันนี้เวลานี้ณสถานที่แห่งนี้นะครับ ขอให้ทุกท่าน ได้มีความเชื่อแบบเราชาวญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่กับธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ที่ทุกท่านได้นำมาในวันนี้ ดอกไม้เมื่อเราแล้วมันก็จะให้ความสดชื่น เป็นยาอีกชนิดหนึ่งที่รักษาทางใจ หรือเราไปเห็นธรรมชาติในป่าที่สดสวย เราจะหายใจได้เต็มปอดและรู้สึกสบายใจรู้สึกผ่อนคลาย นั่นคือธรรมชาติได้ช่วยรักษาเรา
ลงจากลงหาบเชิญลงเอ้ยให้ดอกให้ควายสบายลูกผู้ลูกยางเน้อตามที่เชิญลงเจ็ดลงก็ ผู้ขาวผู้เกินเริ่มลูกผู้ลูกยางเจ้าที่เจ้าทางมันออกก็ลงว่า ลงจากลงหาบเชิญลงลูกยางลูกผู้ลูกยางเอ้ยจงเงียนตะเกาะกันลงตะเกาะลงเน้อ เอ้ยเน้อ ว่าเจ้าลงโอ้ ว่าจะไปเน้อ เจ้าเอ้ย
วิถีของแม่มด หรือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นจิตวิญญาณที่เราเรียกว่าภาษาพื้นโลกเนี่ยนะคะ เป็น ศาสนาดึกดำบรรพ์ที่สุด ที่โลก หรือที่เราเรียกว่าแม่โลกนะ คือ แม่ผู้ให้ชีวิตและทำให้ชีวิตดำเนินต่อไปคำว่าแม่ อาจจะเป็นคำแรก ของโลกในการสร้างภาษาขึ้นมา และแม่นั้นหมายความถึงผู้ให้ชีวิต และทำให้ชีวิตดำเนินต่อไปได้ เรามานั่งรวมอยู่กันตรงนี้ไม่ใช่ความบังเอิญ นะและเป็นคนที่เชื่อมั่นมาก ในเรื่องของ พลังงาน ที่เราจะเรียกว่าภาษาอังกฤษเนี่ย spirit ตอนนี้เราเรียกคำว่า spirituality ซึ่งแปลว่าลมหายใจ แปลว่าลมหายใจ ภาษาไทย spirit แปลว่าผี คือพลังอันยิ่งใหญ่มากในธรรมชาติ ไม่มีตัวตน ไม่หายไปจากโลก และเมื่อมีสิ่งนี้เกิดขึ้น ความเป็นชุมชนของชีวิตจึงเกิดขึ้น
วันนี้เรามารวมตัวในวันแห่งการเยียวยา และการคืนชีวิตด้วยพลังแห่งธรรมชาติ ที่บ่มเพาะชีวิตและการเกิดใหม่ ขอให้ทุกคน เปิดใจรับรู้พลังงาน อันมีอยู่มากเกินประมาณ จากผืนดิน น้ำ ลม ไฟ
รู้สึกถึงความอบอุ่น และการปกคลุมจากธรรมชาติ ที่คอยส่งต่อพลังชีวิต และการเกิดใหม่ในทุกย่างก้าว การเยียวยาตนเองเริ่มต้นจากการรู้สึกถึงรากฐานอันมั่นคง เมื่อเราเชื่อมโยงกับความเป็นจริงของธรรมชาติ เราจึงรับรู้ถึงความสามารถในการฟื้นฟู และเติมเต็มตนเอง ของพลังธาตุดิน ธาตุน้ำ การไหลลื่น และการชำระพลัง
ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบแล้วค่อยๆเขียน คำอวยพร ลงไปในการ์ดในด้าน ที่เป็นสีเหลืองสว่างนะคะ เราจะดำรงอยู่กับคำอวยพร เหล่านี้ของเราสักครู่หนึ่ง
เราเคยรักคนที่ทำร้ายเราได้ เราเคยรักคนที่ไม่น่ารักได้ เราแต่ละคนมีพลังวิเศษอยู่แล้วในตัวเอง แล้วมันจะเป็นยังไงถ้า เราใช้พลังวิเศษนี้ของตัวเองมากขึ้น มันอาจจะดูประหลาดในสายตาคนอื่น เพื่อนอาจจะคิดว่า เฮ้ย เธอไปดีกับเขาทำไม เขาร้ายกับเธอขนาดนี้ แต่นี่แหละคือผู้ที่มีเวทมนต์คือคนที่ทำอะไรแบบที่คนทั่วๆไปยังทำไม่ได้ ผมเชื่อว่าคนที่มานั่งอยู่ในห้องนี้เนี่ย ก็คงมีความประหลาดในแบบของตัวเอง คงเคยมีใครในครอบครัวของเราในเพื่อนของเรา คนรอบตัวเราเรียกเราว่าเป็นคนแปลกๆ และเวลาที่เราทำแบบนี้ได้ มันคือการเยียวยาตัวเอง มันคือการเยียวยาคนคนนั้น คิดดูสิว่าถ้าใครเคยร้ายกับเราแล้วเราดีกับเขาเดินไปกอดเขา หรือเราไปทำอะไรเพื่อช่วยเขาอะเขาจะตกใจแค่ไหน แล้วมันจะเยียวยาเขาได้แค่ไหน แล้วมันจะเยียวยาเราได้แค่ไหน มันจะเยียวยาโลกได้แค่ไหน
อยากชวนพวกเราทุกคน ได้กลับมาเชื่อมโยงกับ บรรพบุรุษของเรา เขาอาจจะเป็น คนในครอบครัวที่ล่วงลับไปแล้ว หรืออาจจะอยู่ไกลแสนไกลที่เรารู้สึกเชื่อมโยงได้ เขาอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ของเรา ทั้งที่มีชีวิตและอาจจะล่วงลับไปแล้ว หรือเขาอาจจะเป็นสรรพชีวิต ธรรมชาติ สิ่งที่เราเคารพนับถือ ขอให้เราได้นำพาการปฏิบัติในครั้งนี้ เป็นการเชื่อมโยง ส่งความรักความคิดถึง ไปสู่บรรพบุรุษของเรา
Ancestors guide people all here today. Hear my heart's song. Hear my respect. Hear my love. Hear my grateful tears fall. I am truly blessed. You are truly blessed. We are truly blessed.
จิตวิญญาณแม่มดคือจิตวิญญาณของโลก แม่มด เกิดก็คือมนุษย์เนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นมนุษย์ที่เป็นพลังงานชุดเดียวกันกับโลก แต่คุณรู้เถอะค่ะ ต้นไม้ไม่เคยเสียใจ ไม่มีใครลิ้มลองผลของตน และคุณอยู่บนฐานของเมตตาธรรม เอาไว้เถิดฐานของความซื่อสัตย์ สัตย์ซื่อนะคะ และไม่เป็นไร ทุกอย่างคือไม่เป็นไร วางใจว่าถ้าคุณไม่ทำความเดือดร้อนให้ใคร เทพจะดูแลรักษาคุณแน่นอน และนี่ก็คือ ชุมชนของแม่มด และเราจะมีเพื่อนที่จะเดินทางไปด้วยกัน แล้วก็ หยาดน้ำตาของเราที่ต้องเผชิญกับความกดดันทั้งหลาย นั่นคือน้ำทิพย์ที่จะ เป็นปุ๋ยเป็นยาให้กับพลังงานในดวงจิตของเราที่จะแตกยอดงดงาม เป็นร่มไม้ให้คนรุ่นหลัง
อหัมมา สุขัง อหัมมา สุขัง อหัมมา สุขัง อะหัมมหา สุขัง I am the great happiness. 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 Aham Sukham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 .
ฝันว่าโลกของเรานั้นมีแต่เพื่อนกัน ฝันว่าทุกๆคนนั้นเปิดหัวใจ ตั้งแต่อาทิตย์พออาจเป็นเพื่อนใหม่ นับว่าเธอ